มซำนะคะ ไลฟ์สดแล้วนะ วันนี้เราก็มาฉลองติ่มซำค่ะ FC ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ชลบุรี เรามาเจอโอ้โหยูทูบเบอร์หลายช่องเลย ช่องน้องหมู มาเจอคุณสายน้ำนะคะ มาเที่ยวมาเที่ยวมากินนี่กันก็เลยเจอ มาเจอเสี่ยสอง <laughs> จะเอื้อนไงว่าลูกเต๋าเขาเรียกว่าอะไรนะเสี่ย เราเป็นกัลยาณมิตรนะคะ เราไม่อะไรใคร เพราะว่าเรามาตามจีบทนายนะคะ เราหลงรักทนายคนหนึ่งนะคะ เมื่อวานนี้เราก็เลยตามมาที่ชลบุรี พอเสร็จแล้วก็ นี่ค่ะ มากินข้าวกัน เราทีนี้คดีของเรานะคะ เข้ามาใครไม่ทันไปฟังย้อนหลังนะคะ คดีของอึ่งน้อยเป็นโจทย์ที่สกลบุรีนะคะ ค่าปรับศาล 88,000ค่ะ นะคะคำพิพากษาจำเลยรับสารภาพนะคะ ค่าปรับศาล 88,000จำเลยรับสารภาพเหลือ 44,000ส่วนค่าสินไหมจำเลย 60,000รับสารภาพเหลือ 30,000จำเลย วางศาล นิดหน่อยไม่พอใจของอึ่งน้อยอึ่งน้อยจะอุทธรณ์นะคะ ก็แจ้งให้ FC ทราบการปรึกษาลูกพี่แล้วค่ะพี่ใบบอกอุทธรณ์นะคะ ตกลงว่าจำเลยจ่ายค่าปรับศาลแพงมากนะคะ 88,000ถ้าปฏิเสธก็ไม่รอลงแต่ อึ่งน้อยเป็นโจทย์อึ่งน้อยอุทธรณ์ต่อค่ะยังไม่จบนะคะ ประกาศให้ FC รู้เลยว่า งานนี้ 88,000จ่ายศาลไปแล้ว 44,000นะคะ แต่โจทย์ไม่พอใจโจทย์สามารถอุทธรณ์ได้ค่ะ ทนายบอกว่าป้าไม่พอใจป้าอุทธรณ์ได้เพราะจำเลยจ่ายค่าปรับศาลไปไม่งั้นไม่ได้ก้าวออกจากศาล จาก 88,000ตามกฎหมายโจทย์จำเลยรับสารภาพ จำเลยรับสารภาพเหลือ 44,000นะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าพอใจไหมก็ระดับหนึ่งค่ะ ศาลพอใจค่าปรับศาล 88,000แต่ป้าอึ่งได้ 30,000ป้าอึ่งไม่พอใจค่ะ เพราะว่าป้าอึ่งอุทธรณ์คำสั่งมาแล้ว แป๊บหนึ่งนะ